ทำไมลูกค้าถึงเลือกจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ได้ประกันสุขภาพเหมาจ่ายแบบเบี้ยคงที่ ลูกค้าท่านนี้ทักมาว่าอยากทำประกันสุขภาพเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้านเบี้ยคงที่ แบบที่ฟ้าได้รีวิวไว้ใน YouTube อันนี้ฟ้าเคยรีวิวไปแล้วนะคะว่าฟ้าทำแบบไหน ข้อดีของแผนนี้ก็คือมันจะเป็นประกันสุขภาพสัญญาเพิ่มเติมแบบ ยู ดี อาร์ ทำให้เบี้ยที่จ่ายเป็นเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ซึ่งเวลาทำก็จะต้องทำกับประกันหลักที่เรียกว่าประกัน UnitLinked หรือว่าประกันควบการลงทุน ซึ่งเวลาจ่ายเบี้ยเข้ามา เบี้ยประกันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็จะนำไปจ่ายค่าใช้จ่ายประกันทั้งหมดในแต่ละปี ส่วนที่สองจะนำไปลงทุนในกองทุนรวมให้ ซึ่งการวางแผนทำประกันรูปแบบนี้ก็จะได้ในเรื่องของความคุ้มครองและการลงทุนไปพร้อมๆกัน ใน part ของการลงทุนก็ทำให้เราสามารถที่จะวางแผนหยุดจ่ายเบี้ยประกัน สมมติว่าเราจ่ายมาทั้งหมด ยี่สิบ ปี ในปีที่ ยี่สิบเอ็ด เราไม่ต้องการจ่ายเบี้ยประกันแล้ว แต่เราอยากได้ความคุ้มครองเหมือนเดิม ตรงเนี้ยมูลค่ากองทุนก็สามารถดึงมาจ่ายแทนได้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามูลค่ากองทุนจะหมด ถ้าเทียบดูระหว่างแผนเบี้ยคงที่กับแผนที่จ่ายปีต่อปี แล้วมีการปรับเบี้ยขึ้นตามอายุทุก ห้า ปี
พอมาดูเบี้ยรวมสะสมถึงอายุ เก้าสิบเก้า
แบบที่เราจ่ายทิ้งแบบธรรมดาจะมีเบี้ยสะสมที่มากกว่า จึงเป็นจุดสำคัญที่ลูกค้าเลือกที่จะซื้อประกันแบบเบี้ยคงที่ โดยความคุ้มครองของแผนเหมาจ่าย ยี่สิบห้า ล้านหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของการเหมาจ่ายค่ารักษา ค่าผ่าตัดต่างๆ ค่าห้อง ไอ ซี ยู อุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็คืออยู่ในวงเงินเหมาจ่าย ส่วนค่าหมอก็จะได้ หกพัน ต่อวัน ค่าห้อง เก้าพัน ต่อวัน กรณีที่รักษาแบบ โอ พี ดี คือไม่ได้นอนก็จะมีโรคทั่วไปได้ สองพัน ต่อครั้ง สูงสุด สามสิบ ครั้งก็คือ หกหมื่น ต่อปี ถ้ากรณีที่ล้างไตคีโมฉายแสงโดยที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ในวงเงินเหมาจ่ายเหมือนกัน พิเศษของแผน เอ เอ Health Happy จะมีการเบิ้ลผลประโยชน์จาก ยี่สิบห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้าน ถ้าเข้าเงื่อนไขโรคร้ายแรง หก โรคดังนี้จะเบิ้ลตั้งแต่ปีที่ตรวจเจอและต่อเนื่องไปอีก สาม ปีกรมธรรม์ ซึ่งการทำเหมาจ่ายค่ารักษาในวงเงินที่สูงก็เพื่อจะรองรับอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลในอนาคต ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าต้องการทำประกันสุขภาพเล่มนี้เล่มเดียวและให้ครอบคลุมดูแลไปจนแก่เลย ดังนั้นจึงเลือกเหมาจ่ายวงเงินสูงที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ